สวัสดีค่ะ พลอยนิสานะคะ รายงานตัวค่ะ <laughs> มื้อนี้ขอเว้าจักหน่อยเด้อ ขอเว้าเรื่องเมียฝรั่งจักหน่อยนะคะ อันนี้สดๆร้อนๆเลย ถ้าเรื่องบ่จริงนะคะ พี่พลอยบ่เว้านะคะ สดๆร้อนๆนี่ หมู่ข้างๆอีกละนะคะ ตกกระจายนะคะ เอ้า มันคือเลิกกันเนาะนะคะ พี่พลอยก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ ฝรั่งมันก็หัวหมอนะคะ อันนี้มีหมู่พี่พลอยแท้ๆเลยนะคะ อยากเว้านะคะ บ่ได้เว้าทุกมื้อดอกนะคะ ถ้าเรื่องจริงเว้ามานี่คือจะเว้า อันนี้หากะรู้มาเมื่อวานนะคะ เอ้า หมู่พี่พลอยนะคะ แต่คนนี้บ่ได้แต่งงานนะคะ ที่อยู่เมืองไทยนี่แหละนะคะ เพิ่นก็ช่วยเหลือ ฝรั่งก็ช่วยเหลือดีดีนะคะ ตั้งแต่ยังบ่เกษียณเนาะ แต่ว่าตอนนี้เกษียณได้ 4 ปีแล้วก็หาก็มาเจอกันนะคะ พี่พลอยก็บ่ได้เฮ็ดงานตอนนั้นเนาะ ก็มาเจอกันก็มาเว้ากัน ว้ายนะคะ เลิกกันแล้ว เลิกคบกันเรียบร้อยว่าซั่นเด้ ผู้หญิงบอกว่าก็คบกันมาที่ 15 ปีนะคะ 15 ปีคบกันมา แต่บ่ได้จดทะเบียนกันเด้ล่ะนะคะ บ่ได้จดทะเบียน ผู้ชายก็เฮ็ดงานอยู่เนาะ แล้วผู้ชายเขาก็เกษียณงานแล้วนะคะ ผู้ชายก็เกษียณงานได้ 4 ปีแล้ว พี่พลอยก็หากะฮู้นะคะ แล้วทีนี้ผู้หญิงก็อยู่นำกันมา 15 ปีเนาะนะคะ บ้านนะคะ ตอนที่แรกบ้านผู้หญิงก็ซื้อก่อนค่ะนะคะ นี่แบบว่าเมียฝรั่งอยากเว้าเด้อค่ะนะคะ อยากเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าฮู้มาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เนาะนะคะ หมู่พี่พลอยนะคะ เขาก็ซื้อบ้านมานะคะ บ้านเขาก็ผ่อนของเขาไปเนี่ย ผ่อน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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้ก็บ่มีวันจบดอก ก็ผ่อนไปยาวนะคะ แล้วทีนี้ก็มาฮู้จักฝรั่งคนนี้นะคะ ฝรั่งคนนี้ก็ฮู้จักพี่พลอยคือกัน ฮู้จักพี่พลอยก่อนนะคะ ฝรั่งคนนี้นะคะ หมู่คนนี้นะคะ ฝรั่งคนนี้แหละ ต่างชาติคนนี้แหละนะคะ ฮู้จักพี่พลอยก่อนผู้หญิง ก่อนหมู่พี่พลอยอีกนะคะ แล้วพอจักหน่อยหนึ่งมาฮู้จักหมู่ทีหลังนะคะ แล้วก็เขาก็ไปอยู่นำกันว่าซั่นเนาะ 15 ปีค่ะ หมู่พี่พลอยก็อยู่กรุงเทพฯนะคะ ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพฯ แล้วทีนี้ทางผู้ชายเขาก็ปิดบ้านให้เลยค่ะนะคะ ปิดกี่ล้านก็บ่จักนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ อยู่ในกรุงเทพฯนะคะ หลายล้านน่ะนะคะ เขาก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะ เขาปิดให้แล้วเนาะ ก็อยู่นำกันมาตลอดนั่นแหละ ส่งเสียกันมานะคะ ผู้หญิงเขาก็เย็บผ้าอยู่ในกรุงเทพฯเนาะนะคะ ทำงานเย็บผ้าอยู่ในกรุงเทพฯ แล้วทีนี้ก็ติดต่อกันตลอดนะคะ โทรคุยกันตลอด มื้อหนึ่งหลายเทื่อนะคะ แล้วก็นะคะ ส่งเสียกันทุกเดือนทุกเดือนนะคะ 15 ปีค่ะนะคะ คบกันนะคะ ตั้งแต่พี่พลอยไปอยู่พัทยานั่นแหละนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วทีนี้ผู้หญิงเพิ่นถามว่า ตอนนี้เธอก็เกษียณแล้ว ว่าซั่นเด้ เธอก็เกษียณแล้ว ฉันต้องการจะแต่งงาน ฉันต้องการเป็นเมียเขาแล้วสิเนาะ ผู้ชายบ่ยอมแต่งงานเว้ยทีนี้ ผู้ชายบอกว่าบ่ยอมแต่งงาน เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากแต่งงาน เพิ่นเคยแต่งงานมาแล้ว เพิ่นหย่ามาแล้วนะคะ มันมีปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เฮ็ดงานดีนะคะ เขาก็มีบ้านมีซอง มีแบบครอบครัวอหย่างประมาณนี้แหละนะคะ เขาบ่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงอะ แต่ว่าเขาก็ทุ่มนะคะ เขาทุกเดือนเขาส่งให้หมดนะคะ ทุกเดือนเขาก็ส่งให้หมด บ้านเขาก็ทุ่มให้หมด แต่ว่าบ่ยอมแต่งงาน พี่พลอยก็แปลกคือกันนะคะ งงมากเลยนะคะ บ่ยอมแต่งงาน แล้วผู้หญิงก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ แต่ว่าผู้หญิงเคยเว้ากับพี่พลอยอยู่นะคะ ถ้าเขามาปีหน้านะคะ หนูก็ไม่อยู่ด้วยแล้วว่าซั่นเด หนูก็จะเลิกว่าซั่นเด หนูก็ไม่เอาเหมือนกัน ในเมื่อเขาไม่แต่งงาน เราก็ไม่มีอนาคตเลยว่าซั่นเดนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนะคะ หมู่ก็เลยแบบเลิกเลย <coughs> เลิกเลย พอเลิกแล้วนะคะ เขาก็มาเมืองไทยนะคะ เขาก็มาคุยกันหยังกันนะคะ เขาบ่เอากันแล้ว เขาก็เลยเลิก เลิกก็ต่างคนต่างอยู่ แต่เพิ่นก็เลิกกันเลยว่าซั่นเดนะคะ โอ้ยตายแล้วนะคะ ต่อเลิกกัน 2 ปีแล้วนะคะ พี่พลอยก็บ่ได้ติดต่อกับหมู่นะคะ อันนี้หาก็ฮู้ค่ะนะคะ แต่ว่าเบอร์หมู่ตอนนี้ก็บ่มีแล้วในกรุงเทพฯนะคะ แล้วทีนี้พลอยก็ถาม พี่พลอยก็ถามผู้ชายเนาะนะคะ ก็มาตัดผมกับพี่พลอยก็เป็นหมู่กันเนาะนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเกษียณเรียบร้อย เลิกกับหมู่เจ้าแล้วว่าซั่นเด 2 ปีแล้ว แล้วว่าเขาต้องการแต่งงาน เพิ่นบ่ยอมแต่งว่าซั่นเด ฝรั่งบางคนเขาก็บ่ยอมแต่งงานเด้ บ่เข้าใจคือกันนะคะ เขาบ่ยอมแต่งงาน แต่ว่าเขายอมทุ่มนะคะ ซื้อบ้านซื้ออิหยังให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บ่ยอมแต่งงาน แล้วผู้หญิงเขาก็ได้บ้านได้หยังได้หยังเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะ เขาต้องการแต่งงาน ผู้ชายบ่ยอมแต่ง ผู้หญิงก็เลยเลิกเลยบัดนี้นะคะ มันบ่มีอนาคตแม่นบ่ แล้วผู้ชายเขาก็รวยซ้ำนะคะ รวยเพราะอิหยัง ว่าการงานเขาดีค่ะนะคะ แล้วผู้ชายเขาก็เป็นคนที่มีเงินแด่นะคะ แล้วผู้หญิง แล้วผู้ชายน่ะบ่ยอมนะคะ บ่ยอมจดทะเบียน บ่ยอมแต่งงาน แต่ว่าสิอยู่แบบนี้ตลอดว่าซั่นเด ซื้อบ้านซื้อหยังให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บ่ยอมแต่งงาน มันก็ฉลาดเนาะ แล้วผู้หญิงอ่ะ ถ้าบ่แต่งงานอ่ะ อนาคตมันก็บ่มีแม่นบ่ แค่ให้จะให้ไปแบบนี้แหละนะคะ ให้ไปเดือนเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เธออยากได้อิหยังก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าอนาคตบ่มี ผู้หญิงเขาก็เลยบ่ค่อยอยากเอา แล้วตอนนี้นะ อนาคตเราที่นี่ผู้หญิงเขาก็ได้ทุกอย่างแล้วแม่นบ่ล่ะ แต่ผู้ชายเขาบ่ยอมแต่งงาน พี่พลอยก็บ่เข้าใจคือกันนะ จักสิเฮ็ดจั่งใดอะ พี่พลอยสิคิดจั่งใดค่ะนะคะ FC นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่พลอยนี่ ป๋าเขาแต่งงานเรียบร้อยนะคะ ถึงป๋าบ่รวยนะคะ แต่ก็แต่งงานเรียบร้อย ก็แต่งมาหลายๆ ปีแล้วเนาะ พี่พลอยก็เป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว เป็นคนของเขาอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพี่พลอยก็อยากให้หมู่พี่พลอยเป็นแบบนั้นเนาะ ก็พยายามคุยกันอยู่ แต่ผู้ชายบ่ยอม มันก็ฉลาดเนาะนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใด แล้วแต่นะคะ หมู่ตอนนี้ก็เลิกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มามีผู้หญิงใหม่นะคะ ตอนนี้มามีผู้หญิงใหม่ แต่ว่าผู้หญิงใหม่เขาก็สิเอาหรือเปล่าบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเขาอาจจะเอาของเอาอิหยังประมาณนี้เนาะนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะบ่ได้ แต่ว่าเขาบ่แต่งงาน อ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ เวรกรรมไผกรรมมันเนาะนะคะ คนเราน่ะก็อยากจะมีอนาคตทั้งนั้น แต่ว่าเขาบ่อยากมีอนาคต ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ FC เนาะนะคะ นะคะ เพื่อนๆ เด้อนะคะ คบกับฝรั่งอ่ะ น้องบ่ได้ขอเลยค่ะ เพราะหมู่บ่ได้ขอเลยนะคะ บ่เคยขออิหยังเขาเลย เขาให้เองนะคะ เขาให้เองทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านก็ให้ อิหยังก็ให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เงินเดือนก็ให้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ คือเก่านะคะ น้องบ่เคยขอค่ะนะคะ แต่ว่ามัน 15 ปีมาแล้วเนาะนะคะ บ้านก็หมดแล้ว อิหยังแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง น้องขอแต่งงาน น้องขออย่างเดียวนะคะ ขอแต่งงาน แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ได้ก็เลยเลิกกันนะคะ ง่ายๆเนาะนะคะ พวกนี้ก็ได้เนาะนะคะ เอาก็ซ่างเขาแล้วเนาะนะคะ นี่ว่าเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หมู่พี่พลอยก็อายุยังบ่หลายดอกนะคะ เขาก็เฮ็ดงานของเขาตอนนี้เนาะนะคะ เอาส่ำนี้เด้อค่ะนะคะ ฝรั่งอยากเว้านะคะ เมียฝรั่งอยากเล่าให้ฟังนะคะ เบิ่งฝรั่งก็ต้องเบิ่งให้ดีๆ อยากมีผัวฝรั่งก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะนะ ว่าเขาดีบ่บ่ดีเด้ บางคนรวยแต่ว่าบ่อยากให้ บ่อยากมีพันธะ อยู่ไปจั่งซั้นกี่ปีกี่ปีก็บ่มีอนาคตแม่นบ่ค่ะนะคะ แต่ว่าคุณก็มาฝากผีฝากไข้อยู่กับเขานี่แหละ แต่ว่าคุณบ่ให้อนาคตเขา มันก็บ่ดีเนาะนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ